สวัสดีครับผมชื่อเคอิโงะนามสกุลซาโตะมาร้องขอความเห็นใจ
จริงๆอะหนูอะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าสังคมตอนนั้นก็เลยไม่อยากจะเปิดเผยกลับไปบ้านก็แสดงความเป็นตุ้งติ้งความเป็นตัวตนของหนูออกมาเลยตอนเด็กอะจริงๆหนูว่าคุณพ่อรู้แล้วนะคะว่าตอนประมาณมสองก็คือพาหนูไปซื้อครีมพาหนูแบบไปซื้อแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบดูแลตัวเองสวัสดีค่ะซากุระเคอิโงะ ซาโตะค่ะ ตอนแรกเลยรู้สึกดีใจแล้วก็ไม่คิดว่าสังคมจะให้แบบว่าให้ความสนใจขนาดนั้นค่ะเพราะว่าตัวหนูเองตอนเด็กๆหนูคิดว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะคือจังหวัดก็คิดว่าเรื่องไม่ได้ใหญ่โตมากค่ะแต่พอแบบว่าเรารู้ความได้ปุ๊บอื้อฮือเรื่องใหญ่โตเรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็ทำให้หนูแบบว่ามีแฟนคลับติดตามดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้นแต่ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็เหมือนแสงสว่างอีกก้าวหนึ่งในชีวิตที่แบบมองเห็นอนาคตของตัวเองจากตอนแรกที่แบบแม่เสียไปใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนพ่ออยู่เมืองไหนอะไรอย่างงี้ค่ะหนูก็มองไม่เห็นแสงสว่างในชีวิตเลยบอกเลยว่าตอนนั้นชีวิตติดลบเลยแบบไม่รู้ว่าจะเรียนจบมหาลัยไหมไม่รู้ว่าจะดำเนินหน้าชีวิตไปต่อได้ยังไงค่ะ แต่พอแบบว่ามีกระแสขึ้นมาได้รับความสนใจเงี้ยทำให้หนูอะมีกำลังใจที่แบบจะสู้ต่อที่แบบมีการวาดฝันอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเราอายุ เก้า ขวบเนาะ ถึงตอนเนี้ยเรา เราย้อนกลับไปเหตุการณ์ตรงนั้น เรา เรายังจำได้หมดไหมครับว่าแบบว่ามันเป็นยังไงบ้าง?
ก็จำได้หมดค่ะว่าแบบเรื่องเกิดมายังไงแล้วก็ใครแบบว่า support เราบ้างก็คือแบบจำได้หมดเลยค่ะพี่ ก็มีโอกาสได้เจอแบบว่าปีถัดมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าสู่แบบว่ามัธยมอะก็เริ่มขาดการติดต่อไปพูดตรงๆว่าตอนนั้นน่ะเบอร์พ่อหายก็เลยขาดการติดต่อไปเพิ่งมาติดต่อได้ตอนที่แบบเรียนจบมหาลัยค่ะในวัยเด็กหนูก็วาดฝันเยอะเนาะอยากเป็นหมออยากเป็นนักดาราศาสตร์อยากเป็นอะไรอีกมากมายค่ะแต่เหมือนแบบว่าความฝันบางอย่างมันก็ต้องหยุดไป ด้วยแบบว่ากำลังของเงินหรือว่าการ support ในวัยเด็กอะมันก็เริ่มห่างๆแบบห่างหายไปค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้อะคืออะไรมากกว่าหนูก็เลยเลือกที่สิ่งที่จะเป็นไปได้ตอนเรียนค่ะหนูก็เลือกเรียนคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะสาขาอนามัยชุมชนค่ะพี่
เหตุผลที่เราเลือกคณะนี้เพราะว่า
หนึ่งหนูอยากเอาความรู้อะมาดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนอื่นอย่างน้อยอะหนูมีความรู้ตรงเนี้ยติดตัวไว้ใช่ไหมคะหนูก็ได้รับรู้มากขึ้นว่าแบบโรคต่างๆที่เกิดมาเรามีวิธีการป้องกันดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าหนูที่เลือกเรียนคณะนี้ก็เพราะว่าแม่หนูอะเสียป่วยอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าณเวลานั้นหนูไม่มีไม่สามารถที่แบบว่าจะดูแลแม่ได้เลยแค่แบบว่าเช็ดตัว ป้อนข้าวป้อนน้ำอะทำได้แค่นั้นจริงๆ เออแบบมันรู้สึกว่าแบบทำอะไรไม่ได้เลยณเวลานั้นค่ะหนูก็เลยเลือกที่จะเรียนวิชาเนี้ยค่ะ บอกเลยว่าก็เป็นคนที่ขยันคนหนึ่งค่ะ เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินมากๆในตอนเด็ก เพราะว่าเงินแต่ละบาทที่ได้มามันได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา แล้วก็มันก็กระแสมันมาแล้วมันก็ไปใช่ไหมคะ แล้วก็จังหวะที่กระแสไปอะเราก็ต้องดำเนินหน้าไปต่อด้วยแบบว่าการขายของก็คือตอนเด็กทำอะไรก็คือทำหมดเลย มีการแบบมีเพลงด้วยนะคะร้องเพลง มีขายเสื้อที่แบบเป็นรูปของหนูเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำหลายอย่างมากๆค่ะจนแบบว่าสิ่งที่แบบมันทำให้หนูแบบสามารถก้าวแบบว่ามายืนจุดนี้ได้ก็คือการเป็นแม่ค้าค่ะอย่างแรกเลยหนูมองว่าตรงเนี้ยเรื่องราวของหนูอะกว่าจะก้าวผ่านแต่ละก้าวมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันก็มีผิดหวังบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างหนูก็เอาตรงนั้นมาเรียนรู้แล้วหนูก็อยากให้แบบคนรุ่นหลังๆได้เห็นชีวิตหนูว่าเออหนูสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ในฐานะที่แบบว่าหนูไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบหนูไม่ได้มีต้นทุนที่แบบ perfect หรือว่าต้นทุนที่แบบสูงแต่หนูสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ อย่างวันเนี้ยค่ะหนูเลือกเส้นทางของตัวเองได้หมดเลยไม่ว่าจะไปทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เลือกเรียนคณะที่ใฝ่ฝันมันมาจากเราเลือกเส้นทางของเราได้ต้นทุนไม่ได้เป็นอุปสรรคมากสำหรับการที่เราจะเป็นตัวของเราเองค่ะ จริงๆอะหนูอะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าสังคมตอนนั้นก็เลยไม่อยากจะเปิดเผยก็เก็บแบบอยู่กลับไปห้องกลับไปบ้านก็แสดงความเป็นตุ้งติ้งความเป็นตัวตนของหนูออกมาเลยแต่เวลาอยู่หน้าแบบว่าสังคมอยู่ในที่สาธารณะหนูก็จะทำตัวเป็นเด็กธรรมดาปกติค่ะเพื่อที่ไม่ให้ถูกตีตราตอนเด็กว่าแบบตุ๊ดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบว่าเลือกที่จะแบบไม่ได้เปิดเผยตัวตน
เพราะว่าเรา เราเป็นเด็กที่มีชื่อเสียงด้วยอะเนาะ ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะแล้วหนูกลัวคนล้อว่าแบบเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็อาจจะมีความกดดัน แล้วมีเหตุการณ์ไหนครับที่ทำให้เรารู้สึกว่า โอเคเราพร้อมแล้วที่เราจะแบบว่าเป็นตัวของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็แน่นอนหนูก็เริ่มเข้าสู่มัธยมปลาย การเข้าสู่สังคมมัธยมปลายอะ มันเป็นสังคมที่เปิดกว้าง นักเรียนสามารถแสดงทัศนคติตัวเอง แสดงแบบว่าจุดยืนของตัวเอง ตรงนั้นน่ะหนูเริ่มมีการแบบว่าแสดงละครของคณะแบบของแบบวิชานาฏศิลป์ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เริ่มแบบทำแบบว่าทำการแสดงโชว์ รำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มแบบแสดง ป ความเป็นตัวเองออกมาให้เพื่อน ๆ เห็นก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะเพื่อนก็จะยอมรับ แล้วก็เราก็จะไม่ถูกตีตราในห้องเรียนค่ะ
ก็คือในช่วงม.ปลายอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ เริ่มเป็นตัวเอง ก็เริ่มแบบว่าแต่งหญิงบ้างเป็นครั้งคราว แต่แบบว่ายังไม่ได้ ค คิดว่าจะแบบ Trans แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่งมาแบบว่าเปลี่ยนแปลงที่แบบอยากจะเป็นผู้หญิงจริง ๆ ก็คือตอนมหาลัยเลยค่ะ หนูก็คิดว่า เออ มันก็คงแบบว่าทำใจยากอะค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ที่บ้านหนูก็แบบไม่ได้แสดงตัวตนออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูจะเลือกที่แสดงที่โรงเรียนมากกว่า หนูก็คือหนูเลือกที่แสดงที่โรงเรียน เพราะว่า หนึ่ง แบบว่าเพื่อนเห็น อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็แบบว่าแฮปปีด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับเพื่อน ๆ แล้วแบบมีความสุขมาก ๆ ก็เลยเลือกที่จะเป็นตัวเองที่โรงเรียนมากกว่าค่ะพี่
แล้วคุณพ่ออะครับคุณพ่อว่ายังไงบ้างเรื่อง
ตอนเด็กอะ จริง ๆ หนูว่าคุณพ่อรู้แล้วนะคะว่า เออ หนูอะแอบแบบว่า แอบแบบมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไป เนื่องจากหนูอะสังเกตได้ว่า ตอนนั้นที่พ่อมาครั้งล่าสุด ใช่ไหมคะ ตอนประมาณ ม. ม. สอง ก็คือพาหนูไปซื้อครีม พาหนูแบบไปซื้อแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบดูแลตัวเอง หนูก็เลยเริ่มสังเกตได้ อุ๊ย หรือว่าเขาอาจจะรู้ว่าเราแบบว่าไม่ได้เป็นแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือคุณพ่อก็คือน่าจะรู้แหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้พูด หรือว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าถามอะไรค่ะ
แล้วพอตอนนี้เราแบบว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยคุณคุณพ่อว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือพ่อมาหาเมื่อเดือนธันวาคมนะคะ
ครับ
ก็คือเขาก็ไม่ได้ตกใจ แต่เขาก็คิดว่า อุ๊ย แบบหนูก็เป็นคนแบบว่าที่แบบ สามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเองมาได้ไกลถึงขนาดนี้ครับ เพราะว่าจากตอนนั้นน่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูรูปได้เลยอะ ก็คือมาไกลในระดับหนึ่งเลยที่แบบว่าหน้าตาเค้าโครงก็เปลี่ยนไปหลาย ๆ อย่างค่ะ พ่อก็อึ้งอยู่ค่ะพี่ หนูอยากขอบคุณตัวเองมากที่แบบว่าอดทนแบบอดกลั้นแบบต่อสู้กับสิ่งต่าง ๆ ที่เป็นอุปสรรคเข้ามาในชีวิตมากมาย ในตอนเด็กอะหนูอาจจะไม่รู้สึกว่าท้อแท้นะ แต่อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย สนุกกับชีวิตตอนนั้นอยู่ แต่ตรงนั้นน่ะมันทำให้หนูอะเติบโตมาเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ๆ คนหนึ่งในสังคม แล้วก็สามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบแนะนำแนวทาง อุปสรรค หรือว่าเขาเรียกบทเรียนของเราให้กับคนต่อไปได้ เออ ว่าเนี่ยหนูอะสามารถที่จะผ่านมันมาได้เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูอยากขอบคุณคนไทยทุก ๆ คนเลยค่ะที่แบบให้ความสนใจ พี่นักข่าว สื่อมวลชนทุกคนเลยที่ให้ความเอ็นดูหนู ติดตามหนูมาตลอดทุกช่วงวัยว่า ไม่ว่าหนูจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขายังให้ความสนใจหนู หนูก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคโงะอะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้ แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปได้ค่ะ หนูก็พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเอง แล้วก็พยายามที่แบบว่าเอาคำแบบว่าต่าง ๆ ที่เป็นกำลังใจอะ เอามาพัฒนาตัวเองค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ หนูเคย หนูจำบทความของมติชนได้ที่ลงหนูว่า "สู้ต่อไปไอ้มดแดง" อันเนี้ยมันทำให้หนูอะ รู้เลยว่าแบบว่าถึงจะตัวเล็ก แต่หัวใจข้างในใหญ่มาก ๆ หนูก็เลยแบบว่าชอบคำนี้มาก ๆ เลยค่ะ ที่เอาแบบว่า แบบ เอามาเตือนสติหนูตลอดเวลาอะค่ะ เพราะว่ามดตัวเล็กแต่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หลาย ๆ อย่าง หนูก็เลยชอบบทความนี้ว่า "สู้ต่อไปไอ้มดแดง"
จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องมีกำลังใจที่จะสู้ต่ออย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นความใฝ่ฝันของแบบว่าแบบ แอล จี บี ที คิว แบบหนูแบบเนี้ยทุกคนอยู่แล้วว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะอยากไปยืนอยู่จุดนั้นที่เป็นแบบว่าบริบทของการเป็นนางงาม ได้โชว์แสดงศักยภาพ แสดงความรู้ความสามารถ เพราะคนที่เข้าไปแล้วหนูบอกเลยว่าสวยหมดทุกคน แต่สิ่งที่แบบมันจะแตกต่างกันนั่นก็คือทัศนคติ แล้วก็ความรู้ความสามารถค่ะ
อะไรทำให้เราเอ่ออยากจะเข้ามาประกวดครับ
แน่นอนหนูอยากมาตั้งแต่ในวัยเด็กแล้ว ซึ่งตอนในวัยเด็กหนูก็แบบเอาผ้ามาทำเป็นผม เอาผ้าห่มมาทำเป็นชุดราตรี อย่างเงี้ย หนูก็ใฝ่ฝันว่า เฮ้ย สักวันหนึ่งอะหนูจะไปเหยียบบนเวที Miss Tiffany ให้ได้เลยสักครั้งหนึ่งในชีวิต มันก็เลยเป็นจุดแรงบันดาลใจให้หนูพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ในเรื่องของความสวยความงาม ทัศนคติ อย่างเงี้ย หนูก็ต้องพัฒนา การเดิน การตอบคำถาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไปเรียนมาเพิ่ม เพื่อที่จะแบบว่าให้มันตอบโจทย์การเป็นนางงามมากที่สุดค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับการประกวดครั้งนี้
อย่างแรกหนูก็เตรียมตัวอย่างแรกเลยนะคะ หนูก็ทำเล็บ <chuckles> ทำผม แล้วก็ดูแลตัวเองบุคลิกภายนอก อย่างเงี้ยค่ะ ค่อย ๆ ดูแลแบบเก็บรายละเอียด แล้วก็มาในเรื่องของการเดิน การตอบคำถามค่ะพี่
คิดว่ามันเป็นงานยากไหมครับ
ก็อย่างแรกเลยหนูอะไม่ได้เป็นนางงามมาก่อน ใช่ไหมคะ กับการก้าวขามาเป็นนางงามแบบเนี้ย หนูรู้สึกว่ามันก็ยาก แต่หนูคิดว่ามันไม่ได้เกินความสามารถ เพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนแบบว่าสามารถที่จะเรียนรู้และฝึกฝนมันได้ ก็เหมือนที่หนูตอนเรียนมัธยมหนูก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างเลย แต่ที่หนูสามารถที่จะแบบมีความรู้ได้ ก็เพราะว่าหนูฝึกฝน แล้วก็พยายามหาความรู้มาใส่ตัวเองค่ะ หนูก็คิดว่าตรงเนี้ยหนูสามารถที่จะพัฒนาได้ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็เอามาปรับปรุงให้มันตรงกับบริบทของการเป็นนางงามในรูปแบบของซากุระค่ะ ตัวหนูต้องมองไว้ตำแหน่งสูงสุดก็คือการเป็น Miss Tiffany ค่ะพี่ ก็แน่นอนก็ครั้งเดียวในชีวิตทุกอย่าง
คิดว่าจะประกวดครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ แล้วก็มงเลย <chuckles> ก็พยายามฝึกฝนพยายามปรับบุคลิกภาพต่างๆค่ะพี่ก็ทำให้มันเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ หนูรู้สึกว่ายินดีมากๆเลยที่ประเทศไทยอะมีกฎหมายตรงนี้รองรับ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนูเชื่อว่าแม่ๆพี่ๆกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ต่างๆอะต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้มานานมากๆ แล้ววันนี้มันสามารถที่ถูกรับรองทางกฎหมายหนูรู้สึกว่ายินดีมากๆ แล้วก็ทำให้รู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อิสระของจริงค่ะ อย่างที่คำว่าไทยค่ะหนูรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ครอบคลุมแค่ในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆ คู่รักของเราก็รักกันอย่างมีความสุข แล้วก็ได้รับสิทธิ์ต่างๆ แบบอย่างเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่คอยให้กำลังใจ คอยให้แบบว่าความสนใจในทุกช่วงอายุของหนู หนูก็จะสัญญาว่าหนูจะพัฒนาตัวเองทำตามความฝัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็เอาข้อจุดบกพร่องอะไปพัฒนาค่ะ แล้วก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับการประกวดครั้งนี้ของหนูด้วยนะคะ หมายเลขที่ สิบแปด ค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ